สวัสดีครับ ผมดร.สายัณห์ ต่ายหลีครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนสิริรัตนาธรมีความยินดีขอรายงานแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รูปแบบการบริหารโรงเรียนแห่งความสุขด้วย 2T 3MP สู่ความสุขมวลรวมของโรงเรียนตามพุทธนวัตกรรมธรรมนาวาวัง To Me ยา 2 เม็ดแรกของโรงเรียนสิริรัตนาธรครับ ในการบริหารจัดการของผมนี้นะครับ ผมก็จะกำหนดวิสัยทัศน์และนโยบายการบริหารจัดการใน Best Practice ในครั้งนี้ว่าโรงเรียนแห่งความสุขที่มีผู้เรียนเรียนดี มีคุณธรรม และมีความสุขอย่างสมดุล อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญว่าความสุขคือฐานสำคัญของการเรียนรู้ และที่สำคัญคือคุณธรรมก็คือหัวใจของการบริหารจัดการการศึกษา เราจะเอาสองสิ่งนี้มาบริหารจัดการร่วมกันให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุข ที่มีผู้เรียนเรียนดี มีคุณธรรม และมีความสุขอย่างสมดุลนั่นเอง โดยอาศัยการบริหารจัดการในรูปแบบของการบริหารจัดการที่ผมได้ดำเนินการในเรื่องของโรงเรียนแห่งความสุขนำมาประกอบเข้ากับ Best Practice ในครั้งนี้ที่ว่า การเปรียบเทียบรูปแบบการบริหารจัดการตรงนี้กำลังจะเปรียบเทียบไปเห็นถึงว่าการบริหารจัดการของผมนั้นที่กำหนดเป็น Best Practice ในวันนี้ มันไปเปรียบเทียบกับธรรมนาวาวัง To Me ยา 2 เม็ดแรกอย่างไรนะครับ ใน 3 มิติแล้วก็อีกหนึ่งแนวคิดในมิติที่ 1 นั้นจะพูดถึงในเรื่องของ 3M นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย M ที่ 1 คือ Mind Know ซึ่งฝึกจิตให้รู้ทันตัวเอง M ที่ 2 คือ Mind Awake นะครับ ฝึกจิตให้ตื่นตัวอยู่ทุกขณะ อันนี้ก็จะเปรียบเทียบได้กับสติและก็สัมปชัญญะนั่นเอง ส่วน M ที่ 3 คือ Mind Refresh ก็คือฝึกจิตให้เบิกบานตลอดเวลา อันนี้จะเปรียบเทียบได้กับสุขภาวะทางจิต และก็เมตตาของเรานั่นเองนะครับ ในมิติที่ 2 นั้นจะพูดถึงตัว 2T นะครับ ซึ่ง T ที่ 1 คือ Transfer by Teacher ก็คือการถ่ายโอนโดยครูสู่นักเรียน และ T ที่ 2 คือการถ่ายโอน Transfer by Student คือการถ่ายโอนนักเรียนโดยนักเรียนสู่ครอบครัว ซึ่งใน T ที่ 1 นั้นการถ่ายโอนโดยครูสู่นักเรียนนั้นก็เปรียบเสมือนเปรียบเทียบได้กับผู้นำเชิงคุณธรรมนะครับ หรือคุณครูต้นแบบนั่นเอง และสำหรับอันที่ 2 นั้นคือนักเรียนสู่ครอบครัว จะเป็นการขยายผลคุณธรรมสู่วิถีชีวิตในครอบครัวของนักเรียนนั่นเอง ในมิติหนึ่งในรูปแบบของผมนะครับ มิติที่ 3 ก็คือ 3P ไปประกอบด้วย P ที่ 1 ก็คือ Physical Activity คือการสร้างกิจกรรมเสริมความสุข ซึ่งเปรียบได้กับยาสตินั่นเองจะทำให้ผู้เรียนตื่นรู้ตื่นผ่านกิจกรรมที่มีความหมาย แล้วก็เป็นตัวกระตุ้นสติของผู้เรียนนั่นเอง P ที่ 2 คือ Physical Environment นะครับ ก็คือเรื่องของการสร้างบรรยากาศแห่งความสุข ก็คือยาปัญญานั่นเองคือผู้เรียนเข้าใจผ่านปัญญาที่ปลอดผ่านบรรยากาศที่ปลอดภัยนะครับ และก็เอื้อต่อการคิด อันนี้ต้องมีเงื่อนไขทำให้เกิดเงื่อนไขก่อเกิดปัญญานั่นเอง และ P ที่ 3 คือ Physical Location ก็คือสร้างพื้นที่แห่งความสุข อันนี้เปรียบได้กับธรรมนาวาเรือแห่งธรรมนั่นเอง โรงเรียนจัดพื้นที่ ให้เป็นพาหนะพาชีวิตออกจากกระแสของปัญหานั่นเองพาหนะตรงนี้จะรองรับการเปลี่ยนแปลงและแนวคิดผมนั้นก็ใช้แนวคิดเรื่องของที่ได้ผลมาคือทำให้โรงเรียนปลอดศูนย์รมสและมผเปรียบได้กับมีศีลถือศีลและใช้วินัยแล้วก็ให้เกิดความรับผิดชอบจึงเกิดเป็นโรงเรียนปลอดศูนย์รมสนั่นเองและอีกตัวหนึ่งก็คือ Go School Happiness ก็คือเรื่องของโรงเรียนแห่งความสุขก็เปรียบได้กับวิถีพุทธในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ ถัดมาเป็นกระบวนการดำเนินงานที่เป็นระบบตรงนี้ก็อาศัยในเรื่องของการบริหารจัดการเป็นระบบแบบ IPO นะครับ Input Process Output แล้วก็ อาศัยในเรื่องของการบริหารจัดการโดยวงจรคุณภาพ PDCA ซึ่งผมขออนุญาตนำเสนออธิบายทีละส่วนนะครับในส่วนแรกในส่วนของ Input ในกระบวนการ Best Practice ในครั้งนี้ประกอบไปด้วยอันที่1ก็คือนโยบายและทิศทางในการบริหารซึ่งตรงนี้ใช้นโยบายเรียนดีมีความสุขนโยบายเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนปลอดศูนย์รมสมผแล้วก็วิสัยทัศน์ของโรงเรียนสถานศึกษาที่เป็นโรงเรียนคุณธรรมตามพุทธนวัตกรรมนะครับซึ่งตรงนี้เราจะมีกรอบแนวคิดเกี่ยวกับโรงเรียนความสุข PSS เข้ามาเป็นตัวแรกตัวที่2คือผู้นำและการบริหารการจัดการก็คือผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำแห่งความสุขนะครับหลักการบริหารที่นำทำทำด้วยแล้วก็ช่วยทำนะครับรวมทั้งการบริหารเชิงคุณภาพแบบครบวงจรโดยสาย PDCA ที่3คือบุคลากรมีส่วนร่วมที่เกี่ยวข้องด้วยกันนะครับก็มีคุณครูต้องพร้อมที่จะพัฒนามีนักเรียนทุกระดับชั้นมีผู้ปกครองชุมชนที่ร่วมสนับสนุนอันที่4คือทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือ หลักสูตรการศึกษาทรัพยากรด้านกายภาพพื้นที่การเรียนรู้และการเอื้อต่อการเรียนรู้สภาพแวดล้อมและอันที่5คือคุณค่าและแนวคิด ทางด้านจิตใจนะครับก็แบ่งเป็นหลักธรรมนะครับกับแนวคิด 2T นั่นเองและ 3MP ส่วน process นะกระบวนการตรงนี้แบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่ 1 คือวิเคราะห์บริบทและกำหนดทิศทางเชิงคุณธรรมขั้นตอนที่ 2 ออก รูปแบบนะครับในเรื่องการบริหารจัดการและแผนปฏิบัติการซึ่งจะต้องแบบในส่วนของ 2T 3M 3M แล้วก็ 3P นะครับขั้นตอนที่ 3 คือดำเนินการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติจริงขั้นตอนที่ 4 ติดตามตรวจสอบและสะท้อนผลและขั้นตอนที่ 5 การปรุงพัฒนาและการสร้างความยั่งยืนนั่นเองอันนี้เป็นกระบวนการเป็น process สิ่งที่ได้เกิดขึ้นมาก็คือ output จะแบ่งออกเป็นผลผลิตนะครับกับผลลัพธ์ในด้านผลผลิตนะครับแบ่งด้วยกันทั้งหมด3ด้านคือด้านระบบและกระบวนการนะครับด้านที่2คือด้านการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมและด้านที่3ด้านผลลัพธ์เชิงปริมาณระยะสั้น และส่วนผลผลิตนั้นก็จะได้เป็นด้านผู้เรียนนะครับด้านคุณครูบุคลากรด้านที่3ด้านองค์กรและนวัตกรรมในโรงเรียนและด้านที่4ด้านความยั่งยืนนั่นเองทั้งหมดนี้ก็เป็นกระบวนการดำเนินการที่เป็นระบบที่เกิดขึ้นในโรงเรียนจนได้ผลเกิดมาบทเรียนที่เกิดขึ้นคือบทเรียนด้านภาวะผู้นำบทเรียนด้านเกี่ยวกับบริหารจัดการบทเรียนที่เกี่ยวกับด้านครูและบทเรียนด้านผู้เรียนและด้านระบบนั่นเองจนได้เป็นโรงเรียนที่เป็นการเปลี่ยนโครงการนี้ให้โรงเรียนเป็นวิถีของโรงเรียนอย่างมีความสุขนั่นเองขอจบการนำเสนอและรายละเอียดต่างๆนั้นสามารถติดตามได้ต่อไปในโรงเรียนศิลธรที่เป็นโรงเรียนแห่งความสุขที่ว่าเพราะความสุขของคุณกำหนดได้ที่โรงเรียนของเรา